สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ทุกคนที่มีความเข้าใจโดยปริยายก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเสียงของเขาที่ก้าวไปข้างหน้า แน่นอนว่าไม่ไกลนัก ต้นไม้ใหญ่ที่ต้องการคนอย่างน้อยสี่หรือห้าคน ล้อมรอบปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา ทั้งตัวของมันดำราวกับหมึก และทุกกิ่งก้านก็เหมือนแขน ร่ายรำด้วยกรงเล็บของมัน แรงกดขี่อันทรงพลังระเบิดขึ้นในอากาศ และอากาศก็แตกเมื่อกิ่งไม้กระทบกัน รัศมีที่น่าสะพรึงกลัวยังแผ่กระจายออกไป และมีแม้กระทั่งป่าขนาดใหญ่ที่งอกขึ้นบนลำต้นของต้นไม้ ด้านหน้าของต้นไม้ปีศาจ ซึ่งเปิดและปิดโดยไม่หยุด มีเลือดอยู่บนปากใหญ่ มันไม่รู้ว่าสัตว์วิญญาณชนิดใดที่มันกลืนเข้าไป ใต้ลำต้นมีเถาวัลย์มากมาย ราวกับว่ากำลังจะโผล่พื้นดิน หรือเฟิงน่าจะแตะต้องมันมาก่อนและทำให้มันโกรธเคือง ในเวลานี้พืชที่อยู่รอบๆถูกหว่านและเคี่ยนในปริมาณมาก หลานเซียนหยูหรี่ตาเล็กน้อย ฐานการฝึกฝนน่าจะ สามพัน ปี ข้อขายังไม่เติบโตเต็มที่ สัตว์วิญญาณเช่นปีศาจต้นไม้ค่อนข้างพบได้ในทั่วไป ในป่าใหญ่ชิงโตในอดีต ด้วยต้นไม้ที่หนาแน่นและสูงต่างงานมากมาย โอกาสในการฝึกฝนภูมิปัญญาทางจิตวิญญาณค่อนข้างสูง โดยทั่วไปแล้วปีศาจต้นไม้มีฐานการฝึกฝนพันปี สามารถสร้างการโจมตีที่รุนแรงได้ และสามารถสร้างปากได้ ภายใต้อิทธิพลของจิตวิญญาณ ปีศาจต้นไม้ส่วนใหญ่มีความอ่อนโยนมาก ด้วยปัญญาทางจิตวิญญาณ พวกมันเพียงแค่ดูดซับแก่นแท้ของโลกและสารอาหารในดินเพื่อเติบโตต่อไป แต่ก็มีปีศาจต้นไม้บางตัว ที่มีการกลายพันธุ์ที่ชั่วร้าย และทั้งตัวเปลี่ยนเป็นสีดำต่อหน้าพวกเขา ต้นไม้ชนิดนี้น่าจะกลายพันธุ์และเป็นผู้กลืนกิน จากกลืนกินสัตว์วิญญาณที่อ่อนแอ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้ตัวเอง การฝึกฝนของพวกมันจะเพิ่มขึ้นเร็วขึ้น หากมีการฝึกฝนถึง หนึ่งหมื่น ปีก็สามารถมีดวงตาที่คล้ายกับมนุษย์ได้ ยิ่งมีดวงตามาก ความแข็งแกร่งก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ตามตำนาน เคยมีสัตว์วิญญาณประเภทพืชที่ถูกฝึกฝนจากปีศาจต้นไม้ที่ชั่วร้าย มันมีตาหลายตา และถูกเรียกว่าราชาปีศาจต้นไม้ วัสดุทั้งหมดเหล่านี้แวบเข้ามาในจิตใจของหลานเซียนหยูอย่างรวดเร็ว ปีศาจต้นไม้ ซึ่งมีอายุน้อยกว่า สามพัน ปีนั้น ค่อนข้างง่ายที่จะจัดการประเด็นง่ายๆ ก็คือต้นไม้นี้ไม่สามารถออกจากสถานที่ได้ และรากของมันก็ไม่สามารถออกจากดินเดิม ใช้เวลาในการฝึกฝนถึง สามพัน ปีจึงจะทำได้ ในกรณีนี้ ปีศาจต้นไม้จะกลายเป็นเป้าหมายที่มีชีวิตโดยธรรมชาติ พี่หยูเตรียมตัวให้พร้อมหลังจากที่เราเปิดการโจมตี มันจะโต้กลับอย่างแน่นอน เจ้าแค่ต้องปกป้อง พี่หลิน และอย่ากังวลเรื่องที่เหลือ พี่หลินเตรียมลูกไฟ การโจมตีเริ่มขึ้น หลินตงหุยพยักหน้า และดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงเหนือหัวของเขาก็ติดไฟ ภายใต้การส่งเสริมของหลานเซียนโหย แสงสีทองที่ส่องแสงสีแดงก็ระเบิดออกมา และลูกไฟก็ระเบิดออกบินตรงไปยังปีศาจต้นไม้อายุพันปี วิญญาจารย์ธาตุไฟควบคุมสัตว์วิญญาณพืชทุกชนิด สิ่งนี้ไม่จำเป็นต้องอธิบายเลย และทุกคนก็เข้าใจ ลูกไฟที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางสองฟุตลอยออกไปและปีศาจต้นไม้ก็สังเกตเห็นมันทันที และแยกกิ่งก้านยาวหลายสิบกิ่งออกทันทีและพุ่งเข้าหาลูกไฟ มีเสียงดังเกิดขึ้น ประกายไฟกระเด็นไปทุกทิศทุกทาง และลูกไฟก็ระเบิดออกจากอากาศกลายเป็นเปลวไฟขนาดใหญ่แม้ว่าลูกไฟจะหยุดลง แต่กิ่งก้านจำนวนมากของต้นไม้ปีศาจอายุพันปีก็ติดไฟทันที และกลายเป็นเถ้าถ่านอย่างรวดเร็วภายใต้อุณหภูมิสูง กิ่งไม้เองก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างของปีศาจต้นไม้ ภายใต้ความเจ็บปวด ปีศาจต้นไม้ก็ส่งเสียงร้องออกมาทันใดนั้น กิ่งก้านและเถาวัลย์หลายร้อยกิ่งก็เติบโตอย่างรวดเร็ว พุ่งเข้าหาหลานเซียนหยูและคนอื่นๆจากทุกทิศทุกทาง ใบหน้าของหลินตงหุยไม่แสดงออกและลูกไฟก็ยิงออกไปทีละลูก ด้วยแรงกระตุ้นของหลานเซียนหยูลูกไฟขนาดใหญ่ก็ระเบิดเหมือนลูกปืนใหญ่ ปีศาจต้นไม้อายุพันปี ต้องแยกกิ่งก้านสาขาออก เพื่อต้านทานลูกไฟเหล่านี้ ป้องกันไม่ให้พวกมันโจมตีร่างของเขา อุณหภูมิของลูกไฟของหลินตงหุยนั้นสูงมากทันใดนั้น ลูกไฟจำนวนมากก็ระเบิดออกทีละลูก และกิ่งไม้จำนวนมากก็ถูกเผา แต่กิ่งที่เหลือเพิ่งบินข้ามไป แต่ถูกตัดขาดโดยหยูเทียนที่ถือมีดสองคม และไม่มีกิ่งใดที่สามารถตกลงบนร่างของหลินตงหุยได้ หรานเซียนหยูอดไม่ได้ที่จะชื่นชมในใจ เมื่อมองไปที่ความร่วมมือของเขาและวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขา มันช่างทรงพลังจริงๆ เป็นความจริงที่วิญญาจารย์ประเภทโจมตีที่ทรงพลังจะไม่กลัววิญญาจารย์ประเภทอื่นๆ แม้ว่าการรวมกันของทั้งสามคนปิงเทียงหลิงดูเหมือนจะเป็นการโจมตีที่ทรงพลังทั้งสามแต่ในความเป็นจริงปิงเทียนหลิงไม่เพียงแต่ทรงพลังในการต่อสู้ส่วนตัวเท่านั้นแต่ยังมีรูปแบบการใช้พลังงานในการแทงเข็มในอีกแง่หนึ่งเขามีทั้งการโจมตีที่ว่องไวและวิญญาจารย์ประเภทควบคุม บทบาทของวิญญาจารย์นี่คือสิ่งที่ทำให้ทีมของพวกเขาแข็งแกร่งมาก ประตูแห่งการอัญเชิญเปิดออกอย่างเงียบๆและมีย่านเงินครามที่มีลวดลายสีเงินพันอยู่รอบๆประตูนั้นในความเป็นจริงหลานเซียนอยู่สามารถรองห่อด้วยย่านเงินครามที่มีลวดลายสีทองแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างเขาปล่อยย่านเงินครามที่มีลวดลายสีเงินโดยไม่ได้ตั้งใจ ในช่วงเวลาต่อมาขาที่เรียวยาวก้าวออกมาและตรงเฉียนเชียวก็เดินออกมาจากข้างในด้วยดวงตาที่ง่วงนอน ทำไมเจ้าถึงเข้าในป่าอีกครั้งเธอรู้สึกงงงวยเล็กน้อยเมื่อเห็นสถานการณ์ตรงหน้า หลานเซียนอยู่กล่าวว่ายิงผ่านรอยแตกของกิ่งไม้ด้วยหอกน้ำแข็ง อะไรนะตงเฉียนชิวชำเลืองมองเขาประสานกันทั้งสองคนจำฉากที่เผชิญหน้ากับเสือปีศาจแห่งความมืดอายุหนึ่งหมื่นปีด้วยกันเกือบจะในเวลาเดียวกันและพวกเขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในตัวพวกเขานั่นคือหัวใจ ทันทีที่ตงเฉียนชิวยกมือขวาขึ้นหอกน้ำแข็งก็พุ่งออกมาแทงเข้าไปในกิ่งก้านมากมายจากมุมที่ยุ่งยากและตรงไปที่ปีศาจต้นไม้พันปีต้นไม้ปีศาจพันปีตื่นตระหนกภายใต้การระดมยิงของลูกไฟจำนวนมากแต่ตงเฉียนเชียวมีความแม่นยำมากและยิงด้วยหอกน้ำแข็งบนร่างกายมันทันทีตงเฉียนเชียวหักนิ้วของเขาหอกน้ำแข็งระเบิดและร่างของปีศาจต้นไม้พันปีก็แข็งไปชั่วขณะ หลินตงฮุยจะปล่อยโอกาสที่ดีเช่นนี้ไปได้อย่างไร เขาก้าวไปข้างหน้าปลดปล่อยความสามารถที่สองของจิตวิญญาณและเสาไฟขนาดใหญ่ก็ระเบิดออกมาจากพระอาทิตย์และตรงไปที่ร่างปีศาจต้นไม้พันปีทุกที่ที่ข้าพูดกิ่งก้านถูกไฟขนาดใหญ่เป็นเถ้าถ่านในขณะที่ต้นไม้ปีศาจพันปีเพิ่งดิ้นรนออกมาจากหมอกน้ำแข็งมันก็ถูกโจมตีใส่อย่างเหี้ยมโหดมีเสียงระเบิดดังขึ้นไฟข่มไม้นี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะยิ่งไปกว่านั้นความแข็งแกร่งของปีศาจต้นไม้พันปีนั้นอยู่ในระดับปานกลางมากฐานการฝึกฝนที่น้อยกว่า สามพัน ปีไม่เหมาะกับคนหนุ่มสาวเหล่านี้ที่อยู่ข้างหน้ามันท่ามกลางเสียงคำรามเขาถูกโจมตีอย่างแรงทันทีกิ่งก้านทั้งหมดโดยรอบอ่อนลง ลูกไฟยังคงยิงออกไปทีละลูกกระหน่ำใส่ร่างของมันทีละลูกระเบิดกลุ่มประกายไฟ หลังจากระดมยิงนานกว่าสิบวินาทีในที่สุดปีศาจต้นไม้พันปีก็กลายเป็นชิ้นส่วนของแสงสีขาวยิงเข้าไปสู่ร่างกายของทุกคนและหายไป ซึ่งรวมถึงตงเฉียนชิวด้วยจนถึงตอนนี้ตงเฉียนชิวแสดงความประหลาดใจ นี่คือแท่นบูชาวิญญาณหลิงไท่งั้นเหรอ ใช่หลานเซียนอยู่พยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้มดูสิข้านึกถึงเจ้าในสิ่งดีๆแล้วเงื่อนไขทั้งสามของเราที่มีเมื่อคราวที่แล้ว เจ้ายังเป็นหนี้ของข้าอยู่หลังจากมองเขาอย่างว่างเปล่าตรงเฉียงเชียวก็กลับไปที่ประตูอัญเชิญและหายตัวไปหลานเซียนอยู่ไม่มีทางเลือกนอกจากยิ้มให้เธอและส่ายหัว ปิงเทียนหลิงยังไม่มีโอกาสเคลื่อนไหวแต่เมื่อเห็นว่าหลานเซียนโหยอัญเชิญตงเฉียนชิวเขาก็ตกใจอย่างมากพวกเขาเคยเห็นตงเฉียนชิวในการทดสอบมาก่อนและพวกเขาคิดว่ามาจากทีมอื่นของโรงเรียนเทียนหลัวจากนั้นเขาก็รู้ว่าบุคคลนี้ถูกอัญเชิญมาจริงๆนั่นไม่ใช่สัตว์วิญญาณแต่เป็นมนุษย์จริงๆสามารถอัญเชิญมนุษย์ได้และเป็นวิญญาจารย์ที่มีสามวงสถานการณ์จะเป็นอย่างไรสิ่งนี้อยู่เหนือการรับรู้ของปิงเทียนหลิงและคนอื่นๆหลานเซียนหยูมองไปที่ปิงเทียนหลิงสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับบางสิ่งที่ซับซ้อนมากเกี่ยวกับกฎของอวกาศซึ่งข้าไม่เข้าใจจริงๆข้าร่วมมือกับเฉียนเล่ยและการกลายพันธุ์นี้เกิดขึ้นเพื่อนของข้ามาจากอีกดาวหนึ่งหลังจากฟังคำอธิบายของเขาปิงเทียนหลิงก็พยักหน้าและไม่ถามคำถามอะไรอีกหลานเซียนโหยสามารถอัญเชิญตงเฉียนชิวต่อหน้าเขาได้เขาไม่รู้สึกว่านี่เป็นการขโมยพลังงานส่วนหนึ่งของพวกเขาเมื่อเข้าสู่หลิงไทแต่เขากลับรู้สึกว่ามันเป็นความเชื่อใจ การอัญเชิญแปลกๆแบบนี้สามารถทำได้อย่างแน่นอนถือเป็นไม้เด็ดขึ้นมาหลานเซียนโหยแสดงต่อหน้าพวกเขาโดยไม่ต้องมีการยั้งไว้ซึ่งทำให้ปิงแทนหลิงชื่นชอบเขามากยิ่งขึ้นในเวลานี้ร่างของปีศาจต้นไม้พันปียังคงถูกเผาไหม้แต่สิ่งที่หลานเซียนหยูและคนอื่นไม่เห็นก็คือมีหนามไม้สีม่วงดำอยู่ในเนื้อตัวที่ถูกเผาไหม้ของปีศาจต้นไม้ที่ถูกเผาเจาะลงไปในดินและหายไป หลังจากค้นพบสัตว์วิญญาณอายุพันปีแล้วหลานเซียนหยูก็ไม่ได้ไปต่อแต่เริ่มนำทุกคนสำรวจในแนวราบมองหาสัตว์วิญญาณต่อไป สัตว์วิญญาณชนิดนี้ที่มีพื้นฐานการฝึกฝนหนึ่งหรือสองพันปีเป็นสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับพวกเขาด้วยทีมที่มีหกคนการเผชิญหน้ากับสัตว์วิญญาณดังกล่าวจะไม่เป็นภัยคุกคามมากเกินไป และในขณะเดียวกันก็จะได้รับผลประโยชน์ที่ดีด้วยการดูดซับพลังงานจำนวนมากในตอนนี้ดีกว่าผลของสัตว์วิญญาณอายุร้อยปีอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่พวกเขาเผชิญหน้ากับสัตว์วิญญาณครั้งแล้วครั้งเล่าความร่วมมือของทั้งหกก็เงียบงันมากขึ้นเรื่อยๆหลานเซียนโหย อยู่ตรงกลางเฉียนเล่ยรับผิดชอบในการอัญเชิญปิงเทียงเหลงหยิบของที่เหลือและพลังการต่อสู้หลักคือหยูเทียนและหลินตงฮุยและหลิวเฟิงโจมตีจากด้านข้าง เมื่อถึงเวลากลางคืนพวกเขาได้ฆ่าสัตว์วิญญาณไปแล้วหลายสิบตัวรวมถึงสัตว์วิญญาณอายุ เจ็ดพัน ปีด้วยซึ่งค่อนข้างเก็บเกี่ยวได้กุญแจสำคัญคือพวกเขาอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดเสมอรวมถึงการรอบโจมตีสัตว์วิญญาณอายุพันปีซึ่งแก้ไขได้อย่างง่ายดาย ปิงเทียนหลิงหยูเทียนและหลิงตงฮวยรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าการเข้าสู่หลิงไท่ครั้งนี้ง่ายกว่าครั้งที่แล้วมาก พวกเขาทั้งสามล้วนเป็นวิญญาจารย์ประเภทโจมตีและพลังการต่อสู้ของพวกเขาก็ไม่มีปัญหาแต่วิธีการต่อสู้ของพวกเขาจะใช้พลังวิญญาณของพวกเขาเองเป็นจำนวนมาก วิญญาจารย์จำเป็นต้องฝืนตัวในการทำสมาธิก่อนที่จะไปถึงวงแหวนที่เจ็ดและมีแกนวิญญาณของตัวเองเพื่อฟื้นฟูพลังวิญญาณอย่างรวดเร็วในอดีตพวกเขาเหนื่อยล้าทุกครั้งที่ต่อสู้และพวกเขาก็ต้องพักเมื่อเหนื่อยล้าในระดับหนึ่งแต่เมื่อพวกเขาร่วมมือกับร้านเซียนโหยไม่เพียงแต่ร้านเซียนโหยให้แรงกระตุ้นที่เพียงพอแต่ยังควบคุมให้พวกเขาอยู่ภายใต้การควบคุมเพื่อให้ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมและใช้งานอย่างเท่าเทียมกันด้วยวิธีนี้เวลาการฟื้นฟูที่จำเป็นจะลดลงอย่างมากยิ่งไปกว่านั้นภายใต้การส่งเสริมของเขาพลังวิญญาณเดียวกันนั้นทรงพลังมากขึ้นและประสิทธิภาพในการฆ่าก็สูงขึ้นเช่นกัน ด้วยความร่วมมือในวันนี้มีความเข้าใจโดยปริยายระหว่างทั้งสองฝ่ายและในขณะเดียวกันความเป็นปรปักษ์แต่เดิมก็ค่อยๆหายไปท้ายที่สุดแล้วพวกเขาทั้งหมดยังเป็นเด็กดังนั้นพวกเขาจะเก็บความแค้นเอาไว้ได้อย่างไร มันน่าเบื่อที่จะไม่หิวในโลกเสมือนจริงไม่อย่างนั้นเจ้าก็หาอาหารและกินกันได้เฉียนเล่ยนั่งอยู่บนเนินเขาเพื่อพักผ่อนชั่วคราวบนพึมพำที่นี่พวกเขาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องกินเมื่อสัตว์วิญญาณตายในสนามรบพวกมันจะกลายเป็นพลังงานและรวมเข้ากับร่างกายของพวกเขาไม่มีศพให้ย่างเลยหยูเทียนทำหน้ามุ้ยไม่แปลกใจเลยที่เจ้าอ้วนขนาดนี้เจ้าเป็นคนชอบกินเฉียนเล่ยหัวเราะเบาๆมันเหมือนกับว่าเจ้าไม่เคยกินเจ้าใช้มีดขนาดใหญ่ทุกวันเจ้าต้องเก่งในการหั่นผักหยูเทียนกอกตาแต่ทว่าเจ้ามีปัญหาอะไรกับข้าเจ้าอยากลองไหมเฉียนเลยพูดว่าเจ้ามีดเล่มใหญ่โง่เง่าเจ้ายั่วข้าอีกแล้วบอกเลยว่าถ้าข้าโชคดีเจ้าอาจสู้ข้าไม่ได้หยูเทียนกล่าวว่าถ้าเจ้าเรียกข้าว่ามีดใหญ่โง่เง่าอีกครั้งข้าจะให้เจ้าลองกินมีดของข้า เจ้าสองคนล้อเล่นกันทั้งวัน เจ้าไม่น่ารำคาญบ้างหรือไม่ ถ้าเจ้าอยากจะสู้กันจริงๆ รีบไปที่ด้านข้างซะ หลินตงฮุยพูดอย่างโกรธเคือง เขาชอบที่จะอยู่เงียบๆ และปวดหัวจากการทะเลาะกันระหว่างเฉียนเล่ยและหยูเทียน ป่าในตอนกลางคืนนั้นอันตรายที่สุดเสมอดังนั้นหลานเซียนหยูจึงตัดสินใจพักผ่อนและผลัดกันเดิน ในเวลานี้เขาปิงเทียนหลิงและเหลียวเฟิงกำลังพักผ่อนส่วนเฉียนเล่ยและที่เหลืออีกสามคนกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่นี่ ความสำคัญของคนทั้งสามที่ปฏิบัติหน้าที่คือ พวกเขาสามารถร่วมมือกันและปกป้องทิศทางที่แตกต่างกัน ในกรณีที่มีคนจำนวนมาก การหยุดพักสองครั้งก็เพียงพอแล้ว เฉียนเล่ยกล่าวว่าตกลง ข้าไม่มีความรู้เท่าเขา หยูเทียนประชดประชันว่า เจ้าไม่กล้าใช่ไหม เฉียนเล่ยตาคอก เมื่อมองย้อนกลับไป ดูว่ามีใครบ้างในพวกเราที่สามารถเข้าโรงเรียนซือไหลเคอร์ได้ ข้าจะบอกเจ้าว่าข้าคือคนที่ปฏิเสธข้อเสนอพิเศษของโรงเรียนซือไหลเคอร์ ข้อเสนอพิเศษงั้นเหรอ เจ้างั้นเหรอ หยูเทียนกล่าวอย่างดูถูกเหยียดหยาม เฉียนเล่ยกล่าวว่า ทำไม ข้าแล้วทำไม เจ้าเคยเห็นวิญญาจารย์อัญเชิญเช่นข้าหรือไม่ ความแข็งแกร่งของข้าไม่ค่อยดีนัก แต่วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเรานั้นพิเศษสโลแกนของโรงเรียนซือไหลเคอร์คืออะไร ยอมรับเฉพาะสัตว์ประหลาดและไม่ใช่คนธรรมดา ข้าก็เป็นสัตว์ประหลาด ข้าไม่ใช่คนธรรมดา หยูเทียนและหลินตงฮุยมองหน้ากัน และพวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะโต้กลับ ในบรรดาสามคนของหลานเซียนหยูมีเพียงวิญญาณยุทธการต่อสู้ของหลิวเฟิงเท่านั้นที่ค่อนข้างปกติ และนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นของหลานเซียนหยูและเฉียนเล่ย วิญญาณยุทธการต่อสู้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เทคนิคการอัญเชิญที่ยอดเยี่ยมของเฉียนเล่ย ผู้ชายคนนี้ไม่มีพลังในการต่อสู้ แต่สัตว์วิญญาณที่เหมือนมังกรดิน ที่เขาสามารถเรียกออกมานั้นแข็งแกร่งมากที่สำคัญกว่านั้น เขาสามารถอัญเชิญตงเฉียนเชียวที่ยังมีชีวิตอยู่ให้ออกมาได้ เฉียนเล่ยอัญเชิญตงเฉียนเชียวห้าครั้งในวันนี้ และเห็นจากความแข็งแกร่งในการต่อสู้ที่หยูเทียน และหลินตงฮุยคิดว่าพวกเขาอาจไม่สามารถชนะผู้หญิงคนนั้นในการแข่งขันแบบตัวต่อตัว ฐานการฝึกฝนของหญิงสาวคนนั้นมีความคล้ายคลึงกับพวกเขา แต่วิญญาณยุทธการต่อสู้และทักษะการต่อสู้ของเธอนั้น แข็งแกร่งและไม่อ่อนแอ เป็นไปไม่ได้ที่เฉียนเล่ยจะได้รับการคัดเลือกเป็นพิเศษสำหรับวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ แล้วทำไมเจ้าถึงปฏิเสธข้อเสนอล่ะ หลินตงฮุยถามอย่างสงสัย เฉียนเล่ยพูดอย่างมีชัย เพราะข้าทนไม่ได้ที่จะต้องแยกทางกับพี่น้องของข้า ข้าเป็นคนประเภทที่สามารถทิ้งพี่น้องของข้าไว้ข้างหลังได้หรือไม่ พวกเขาจะทำอย่างไรหากไม่มีข้า โดยธรรมชาติแล้วข้าจะอยู่ช่วยพวกเขา หยูเทียนพูดด้วยท่าทางงุนงง เจ้าดูท่าทางสำคัญมาก ทำไมข้าไม่คิดอย่างนั้น เฉียนเล่ยตาคอก นั่นเพราะเจ้าไม่เข้าใจความหมายของการพลิกกระแสในการต่อสู้ ให้ข้าบอกเจ้าว่าเชียนโหยเป็นแกนหลักของทีมส่วนข้าคือจิตวิญญาณของทีม ถ้าเจ้าไม่โหมเจ้าจะตายไหม หรือเฟืองที่นอนอยู่ข้างๆจู่ๆก็ลืมตาขึ้น เขาทนไม่ได้แล้วจริงๆ และไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ได้ยินเสียงจากด้านนี้ ในขณะที่เขากำลังทำสมาธิอยู่ เมื่อได้ยินเฉียนเล่ยพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของจิตวิญญาณของทีมเขาก็ทนไม่ได้อีกต่อไป เฉียนเล่ยเหลือบมองเขาอย่างโกรธเคืองและพูดว่า ทำสมาธิต่อไป อย่าสร้างปัญหา หยูเทียนและหลิงตงฮวยตกตะลึงในตอนแรก แต่ก็หัวเราะพวกเขาเข้าใจทันทีว่าต้องมีเหตุผลอื่นที่ทำให้เฉียนเล่ยไม่ได้รับการคัดเลือกเป็นพิเศษ หลิวเฟิงจ้องมองไปที่เฉียนเล่ยอย่างโกรธๆและทำสมาธิต่อไป เขาไม่สามารถบอกคนภายนอกได้ว่าการอัญเชิญของเฉียนเล่ยนั้นไม่น่าเชื่อถือจริงๆ และถ้าไม่มีหลานเซียนโหยเขาก็จะไร้ประโยชน์ เขาไม่สามารถเปิดเผยความลับของทีมได้ เฉียนเล่ยรู้ว่าเขาอวดดีมากเกินไปแล้วดังนั้นเขาจึงนั่งลงอย่างไม่พอใจ และไม่พูดอะไรอีกหลินตงฮุยและหยูเทียนหยุดพูด ป่ามืดทั้งหมดเงียบลงในทันที มีเพียงเสียงแมลงและนกรอบๆ ท้องฟ้ามืดสนิทแล้ว และเวลาก็เข้าสู่กลางคืน หยูเทียนนั่งอยู่รอบนอก มองไปที่ทิศทางของป่าทึบ ดวงตาของเขากลายเป็นหมองคล้ำเล็กน้อย ไม่ใช่ว่าเขาง่วง แต่เขาแค่นั่งแบบนี้รู้สึกเบื่อนิดหน่อย หยูเทียน เสียงของหลินตงฮุยดังขึ้น มีอะไร หยูเทียนหันมามองเขา เขาคิดในใจว่าเจ้าคนนี้ คิดริเริ่มที่จะพูดกับตัวเขาเอง เขามักจะไม่ชอบพูดมากที่สุด
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ